ค่ะ ได้ค่ะพี่เดี๋ยวยูส่งอีเมลไปให้นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ โอ้โห ส้ม
ฮะ
ส้ม
ฮะ อือหือ
โอ้โห นี่หลับไปอดหลับอดนอนจากไหนมาเนี่ยหลับกลางวันเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่ยูตะโกนซะเสียงดังเลยก็ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้นอนอ่ะ
ก็นี่มันเป็นเวลากลางวันเวลาทำงาน
พี่ยูหนูนะนอนไม่ค่อยจะหลับกลางคืนนะก็เล่น
อ่า
TikTok นอนน้อยมาหลายคืนแล้วเนี่ยดูขอบตาดิดำอย่างกับหมีแพนด้านอนวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 5 ชั่วโมงด้วยซ้ำดำแล้วแต่ว่าเนี่ยคือเราสวยธรรมชาติไง
อ่า อ๋อนี่ คือขอบตาดำแล้วใช่ไหม อ๋อ ตื่นมาก็หน้าอย่างนี้
หน้าอย่างนี้เลย
โอเค ว่าแต่นอน5ชั่วโมงเนี่ยมันน้อยมากเลยนะส้ม โดยปกติอ่ะคนเราจะต้องนอน7-8ชั่วโมงต่อวันเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม ก็เพราะว่าตอนที่เราหลับค่ะ ร่างกายจะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ระบบต่างๆของร่างกายก็จะทำงานได้อย่างปกติค่ะ แต่ถ้านอนหลับน้อยกว่านั้นนะคะ หรือหลับไม่ดี หลับไม่สนิทสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพค่ะ เป็นโรคอ้วน เบาหวาน ความดันสูงตามมาได้ค่ะ
มีหน้าล่ะช่วงเนี้ยหนูรู้สึกแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
อืม
คิดอะไรนะพี่ยูไม่ค่อยออกเลยแล้วไม่ใช่แค่หนูนะเพื่อนหนูแก๊งหนูเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลย
อืม ใช่ส้มและยิ่งถ้าเรานอนน้อยหรือว่านอนหลับไม่พอนะ ก็จะง่วงเหงาหาวนอนเหมือนที่ส้มเป็นเมื่อกี้เลย สมองก็จะเบลอเบลอไม่ค่อยมีสมาธิทำอะไรแป๊บๆก็หลุดไปคิดเรื่องอื่นแล้ว และยิ่งเวลาขับรถนะยิ่งเป็นอันตรายเลย อาจจะวูบหลับหรือว่าการตัดสินใจแย่ลงก็ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะส้ม
ทำไงหนูถึงจะหลับได้ล่ะพี่ยู
ไม่ยากเลยส้มไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกนะคะ เข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเวลาเดิมค่ะ ไม่ควรนอนเกิน4ทุ่มค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็ออกไปรับแสงแดดให้สดชื่นค่ะ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ส่วนตอนกลางวันนะคะ พยายามอย่านอนค่ะ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ ให้งีบสัก 10-20 นาทีให้พอหายง่วงค่ะ อย่านอนหลับยาวช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเป็นอันขาดค่ะ ส่วนการออกกำลังกายนะคะ ควรออกสม่ำเสมอค่ะ แต่ว่าก่อนนอน 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรออกกำลังกายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนนะคะ เลิกสูบบุหรี่ด้วยค่ะ แล้ว 4 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ ให้งดอาหารหนักมื้อดึกค่ะ แล้วก็พวกชากาแฟโกโก้นะคะ แล้วก็น้ำอัดลมสีดำต่างๆ ที่มีคาเฟอีนนะคะ จะทำให้เรานอนไม่หลับ งดเลยนะคะ ไอ้พวกชานมอ่ะส้มเห็นชอบกินจังเลย งดได้งดนะเลี่ยงเลยนะ
ก็มันอร่อยอ่ะพี่ยูแต่ว่า
มันต้องงด
ที่พี่ยูพูดมาเนี่ยมันก็แบบโอเคง่ายๆเลยส้มว่าส้มทำได้
อืม ยังมีอีกส้มยังมีอีกยังไม่หมดแค่นี้
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่ ห้องนอนส้มสำคัญมาก หาเตียงที่นอนสบายนะคะ แล้วก็อากาศถ่ายเท ยิ่งเงียบๆมืดๆเนี่ยจะทำให้เรานอนหลับสบายค่ะ ตอนนอนนะคะก็ให้ทำใจสบายๆนะคะ หรือจะนั่งสมาธินอนสมาธิให้รู้สึกสงบเพื่อให้ผ่อนคลายก็ได้ค่ะทำได้ไหม
สาธุ
สาธุ
สบายมากเลยพี่ยูเดี๋ยวจะกลับไปปรับห้องนอนเดี๋ยวนี้เลย
ดีมาก นี่เราก็อย่าเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอนเลยนะ หรือห้ามเอาอาหารมากินบนเตียงนอนเด็ดขาด ถ้า 30 นาทีแล้วส้มยังนอนไม่หลับ ก็ลุกไปทำอย่างอื่นเลย จะไปอ่านหนังสือจะไปเล่นกับแมวก็ได้ แล้วพอง่วงก็ค่อยกลับมานอนหลับใหม่
แล้วถ้าส้มอะทำทุกอย่างที่พี่ยูบอกหมดแล้วเนี่ยแล้วยังนอนไม่หลับอ่ะพี่ยูทำไงดี
ไปลองทำก่อน นี่ยังไม่ได้ลองทำเลยลองทำดูก่อน
ก็มันนอนไม่หลับใครจะไม่เล่นโทรศัพท์ได้อะ
คุณผู้ชมที่มีปัญหานอนไม่หลับลองทำดูนะคะ กรมอนามัยเขาแนะนำมาค่ะ อย่าปล่อยให้นอนไม่หลับเรื้อรังจนกระทบกับการใช้ชีวิตหรือมีปัญหาต่อสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสาวสวยทั้งสองคนต้องลา เดี๋ยว ส้มจะมาหลับตอนนี้ไม่ได้
ฮะ
ตื่นมา bye bye คุณผู้ชมก่อน bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะ คะ สวัสดีค่ะ นอนไม่หลับใจมันกระซับกระซ่า
กระสับกระส่ายเพื่อนคนไม่บาย
ย
ใจหายมาหลายสิบคืนนั้นจ้า
จริง
จ้องตะเลงต้องมี
จังมันอะไรจังไอ้